ผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะครับมีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นน่าสนใจไม่น้อยนะครับเนื่องจากว่ามีชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่านายเปียกเนี่ยนะครับเพิ่งออกจากคุกมาได้ไม่นานเขาสารภาพอยากจะกินทุเรียนด้วยความที่อยากจะกินทุเรียนนี่นะครับแต่ไม่มีเงินซื้อก็เลยตัดสินใจนะครับไปก่อเหตุตระเวนขโมยทุเรียนยกเข่งเกือบ50
ค่ะ อืม
กิโลกรัมเนื่องจากว่าช่วงเวลานี้เนี่ยทุเรียนมันค่อนข้างแพงนะคุณรันเห็นบอกว่านะครับตอนนี้น่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละ250
ใช่ค่ะ
บาทเลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับต้องตามไปรวบตัวทีนี้พอเช็คประวัติดูก็พบว่าเพิ่งจะพ้นโทษจากคดีลักทรัพย์แล้วก็เสพยาเสพติดมาไม่ถึง6 เดือนด้วยครับ เนี่ยฮะเพิ่งจะพ้นคดีมาออกจากคุกมาได้ครึ่งปีนี่นะครับก็มาก่อเหตุตระเวนขโมยทุเรียนยกเข่งเนี่ยฮะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันคดีนี้นะครับพันตำรวจโทชัยณรงค์จิตสุนทรสารวัตรสืบสวนสอบสวนเนี่ยฮะเป็นวินาทีที่กำลังยกเข่งทุเรียน
อืม
ยกไปไหนนะฮะใส่3 ล้อ
รถเออเป็นเหมือนว่ารถ
เป็นพ่วงข้างรถจักรยานยนต์
พ่วงข้าง อืม
นี่นะครับก็โอ้โหยกมาเลยทีเดียวแล้วก็คือบริเวณจุดตรงนี้ไม่มีใครคอยเฝ้าใช่ไหมฮะคุณรัน
ใช่แต่ว่ารถเขาเห็นทะเบียนชัดเจนเลยนะนั่นน่ะแล้วก็ยกไปทั้งเข่งเลยคุณอ้านแหมตีเนียนเหมือนเป็นแบบพ่อค้ามายกไปขายอะไรอย่างนี้
ครับ ครับเนี่ยฮะไปแล้วฮะท่านพันตำรวจโทชัยณรงค์นะครับพร้อมกำลังชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาร่วมกับชุดสืบสวนสภ.บางละมุงนะครับก็เลยไม่รอช้าเข้าจับกุมนายสมนึกหรือว่าเปียกได้ที่บริเวณหลังศาลเจ้าแปะกงนาเกลือหมู่ที่2 ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับหลังจากตกเป็นผู้ต้องสงสัยตระเวนก่อเหตุขโมยทุเรียนตามร้านขายทุเรียนในเขตพื้นที่เมืองพัทยาเมื่อช่วงวันที่
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
12 เมษายนที่ผ่านมาก็คือก่อนสงกรานต์นี่นะครับโดยกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านขายทุเรียนแห่งหนึ่งใกล้กับปากซอยโพธิสารฝั่งถนนพัทยานาเกลือหมู่ที่ 6 ตำบลนาเกลือนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจับภาพนาทีคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบซะด้วยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ซาเล้งสีแดงพ่วงข้างมาจอดที่หน้าร้านขายทุเรียน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ลงไปขโมยทุเรียนแล้วก็ยกแบบไปทั้งเข่งนะครับหลังจากนั้นนะฮะก็หลบหนีไปทันทีครับ
อืม ค่ะ
เจ้าของร้านทุเรียนเล่าให้ฟังบอกว่าทุเรียนที่ถูกขโมยไปในวันนั้นเป็นทุเรียนพันพวงมณี50 กิโลกิโลละ250
อ๋อ
บาท
ค่ะ
รวมมูลค่านะครับที่ขโมยไปก็น่าจะราวๆ 12,500 บาท
อืม
ขโมยทุเรียนไปหมื่นกว่าบาทนะครับซึ่งกำลังเตรียมไว้ขายให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าช่วงนี้ทุเรียนราคาสูงคงจะขโมยไปเพื่อนำไปขายต่อและรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ตำรวจตามจับคนร้ายเอาไว้ได้ครับจากการสอบปากคำนายสมนึกหรือว่านายเปียกนะครับเบื้องต้นยังให้การวกไปวนมาแต่ยอมรับเพิ่งเสพยาบ้ามาแล้วก็รับสารภาพว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดจริงส่วนสาเหตุที่ขโมยทุเรียนอ้างว่านำไปกินนั่นเองครับ ทางนี้ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การนะครับและจากการตรวจสอบประวัติคือพอไปเช็คประวัติดูเนี่ยพบว่าในเปียกเพิ่งจะพ้นโทษในคดีลักทรัพย์และก็เสพยาเสพติดมาได้ไม่ถึง6 เดือน
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจก็จะมีการสอบสวนเพื่อที่จะหาหลักฐานมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับคือขโมยไปเป็นหมื่นน่ะ
อืม
12,500 บาทอ้างอิงตามที่แม่ค้าเขาบอกไปขโมยไปขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าจะกินไหวไหมที่อ้างว่านะครับอยากจะกินทุเรียนขโมยไปเป็นเข่งเนี่ยโอ้โหนะครับต้องกินให้ทันนะไม่เช่นนั้นอาจจะเน่าเสียได้นั่นเองครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ ใช่ค่ะ
10 โมง 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงอ่ะแล้วป้าเนี่ยจะซื้อของตลาดไทยเป็นบางส่วนอ่ะมาหน้าร้าน แล้ววันนั้นน่ะ ร้านยังไม่ทันเปิดเลย9 โมงครึ่ง ทุเรียนอ่ะสั่งมาจากตลาดไทย11 เข่ง แต่มาดูลูกสาวเปิดร้านมาดูแล้วทุเรียนมันเหลือแค่10 เข่งใช่ไหม10 เข่งเราก็ว่าเอ๊ะแล้วมันหายไปไหนเข่งนึงก็เลยโทรไปตลาดไทยว่า เอาส่งมาให้ครบไหมเจ๊หญิงก็บอกว่าส่งครบส่งครบคราวนี้ลูกสาวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูขอสอบดูก่อนนะรถฝากเขาฝากมาเนี่ยเขาส่งไม่หมดหรือเปล่าคือเราต้องเช็คหลายๆด้านอ่ะ ปรากฏว่าเขาก็บอกเขาส่งมาหมดเลยคราวนี้ลูกสาวก็เลยเช็คในกล้อง นี่แหละไอ้นี่แหละมาขโมยไปเข่งหนึ่ง
คือเขามาไงครับมายกไปเลยครับ
ขบงก็ ขี่ซาเล้งมา ขี่จากทางนู้นนะมั้ง เห็นตอนจอดหน้าร้านนะแล้วมันก็เอาหัวไปทางนาเกลือ
อ๋อ แล้วถึงก็ยกขึ้น
มันแรงดีนะยกตัวปิวเลยนะเข่งหนึ่งนะเข่งหนึ่งต้องมีต่ำๆ50 โลอ่ะ เข่งทุเรียนอ่ะ
เขายกขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ยกขึ้นซาเล้งเลย
แล้วเคยเห็นเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมร้าน
มีคลิปอ่ะ ไม่ก็ครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งแรกก็คือร้านเราป้องกันไม่เต็มที่ที่อย่างที่ป้าบอกหนูนะที่ว่าตรงนั้นมันไม่ได้ปิดตอนนั้นมันล้วง
ครับ ครับ
เอาไป8 ลูกทุเรียนภูเขาไฟก็ประมาณปีกว่าๆแล้วนั่นแหละ ก็ตอนนั้นจับไม่ได้แต่แล้วเราก็ติดกล้องเพิ่มนะหนูลองนับกล้องร้านป้านี่มีเป็น10นะ เออ เดี๋ยวจะติดอีกติดแม่งข้างหน้าอีก
งั้นไปอยากฝากอะไรเกี่ยวกับพวกโจรนะครับว่า
โมโหมากเลย คือมันไม่คุ้มอะลูกทุเรียนเข่งนึงอะรู้ว่าทุเรียนแพงอะเข่งนึงก็ต้นทุนตอนนั้นก็ประมาณ100 กว่าบาท50 โลก็ใกล้ๆหมื่นเนาะแต่มันไม่คุ้มกันเลยอะกับอนาคตของตัวเองจะแก่หรือจะหนุ่มจะเด็กจะสาวอะไรก็แล้วแต่ชีวิตมันมีมลทินเนาะอย่าไปขโมยเขากินเลยมือตีนก็ดีทำมาหากินเถอะจริงๆ